สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ MotorwayNews วันนี้เราไปแถวแถวมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 กันนะคะ ช่วงนี้กำลังมีการขยายช่องจราจรบริเวณหนองขามโป่งกัน ความคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไร และจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่วันนี้มีข่าวมาฝากค่ะ
ปัจจุบันกรมทางหลวงกำลังดำเนินงานโครงการปรับปรุงเพิ่มช่องจราจรช่วงทางแยกต่างระดับหนองขามโป่งบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 สายกรุงเทพบ้านฉางช่วงกิโลเมตร100+200 ถึงกิโลเมตร119+200 ระยะทาง 19 กิโลเมตรเป็นการก่อสร้างเพิ่มช่องจราจรขึ้นอีกฝั่งละ 1 ช่องจากเดิมฝั่งละ 3 ช่องเพิ่มเป็นฝั่งละ 4 ช่องรวมเป็น 8 ช่องจราจรและก่อสร้างสะพานจำนวน 13 แห่งที่ผ่านมาโครงการได้เปิดใช้เส้นทางที่ก่อสร้างแล้วเสร็จช่วงกิโลเมตร117 ถึงกิโลเมตร119+200 ระยะทาง 2.200 กิโลเมตร สำหรับความคืบหน้าณปัจจุบันการก่อสร้างสะพานแล้วเสร็จอยู่ในขั้นตอนการหล่อกำแพงคอนกรีตแบริเออร์ส่วนงานที่เหลือคืองานปูผิวยางแอสฟัลท์และงานตีเส้นจราจรโครงการนี้คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการในเดือนมกราคม 2566 ซึ่งจะสร้างความสะดวกรวดเร็วและเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางระหว่างกรุงเทพพัทยามาบตาพุดมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนการคมนาคมขนส่งภาคอุตสาหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคตะวันออกสนับสนุนการเดินทางสู่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC และเป็นเส้นทางสู่สนามบินอู่ตะเภาซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ
เราจะติดตามความคืบหน้าจนโครงการนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จมาฝากคุณผู้ชมนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ